สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงศิลาจารึกหลักที่ 1 เฉพาะช่วง 18 บรรทัดแรกเนาะบรรทัดอื่นเราไม่ได้พูดถึงนะครับ คลิปนี้ครูก็เลยจะอัดขยายความไปจนถึงด้านที่ 4 เลยนะครับ ก็คือครบทั้ง 4 หน้าเลยเนาะแต่ว่าครูจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเหมือนกันกับตอนคลิปที่ 1 ใน 18 บรรทัดแรกนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีองค์ประกอบอื่นๆ ข้อควรรู้อื่นๆ ที่เกี่ยวกับศิลาจารึกหลักที่ 1 แทรกมาให้ด้วยนะครับ ให้นักศึกษาตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับของศิลาจารึกหลักที่1นะครับทำจากหินทรายแป้งนะครับ ซึ่ง ศิลาจารึกที่ทำจากหินชนิดเดียวกันในสมัยสุโขทัยก็ยังพอมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าทำจากหินทรายแป้งอยู่หลักเดียวนะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทรงกระโจมนะครับ ขัดเรียบทั้ง 4 ด้าน กว้างด้านละ 35 เซนนะครับ ความสูง 111 เซนติเมตรนะครับ จารึกด้วยภาษาไทย อักษรสุโขทัย อาจจะงงเนาะ เอ๊ะ อะไรวะ อักษรสุโขทัยก็ต้องเป็นภาษาไทยสิอะไรเงี้ย คือมันก็จะมีบางทีก็เขียน อักษรในจารึกบางอย่างก็เขียนคล้ายๆตัวคาราโอเกะครับ อย่างเช่น อักษรขอมไทย อักษรขอมไทยหมายถึงใช้อักษรขอมเขียนภาษาไทยอะไรเงี้ยครับเนาะ แต่นั้นอันนี้ก็คืออักษรไทย อักษรสุโขทัยไทยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือใช้อักษรสุโขทัยแล้วก็เขียนภาษาไทยนะครับ ผู้ที่พบศิลาจารึกหลักนี้นะครับ ก็คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎนะครับ ก็คือในภายหลังคือรัชกาลที่ 4 นั่นแหละนะครับ ได้พบศิลาหลักนี้เมื่อพุทธศักราช 2476 นะครับ พร้อมๆกันกับที่พบพระแท่นมนังคศิลาบาทนะครับ ซึ่งพบที่โคกปราสาทร้างเมืองสุโขทัยนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านเองนะครับ ใช้เวลาอยู่3 ปีเนี่ยเนาะถึงจะสามารถแกะข้อความนั้นออกมาได้ครับดังนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเอ้ยโทษพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็คือบุคคลแรกนะครับที่สามารถอ่านข้อความในศิลาจารึกหลักนี้ได้นะครับ ปัจจุบันศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้นะครับจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครที่แถวท้องสนามหลวงนั่นแหละ ไปดูได้นะครับถ้าอยากไปดูเนาะ นักปราชญ์คนสำคัญนะครับที่เข้ามาอ่านมาศึกษามาตีความมาโน่นนั่นนี่นู่นกับศิลาจารึกหลักที่ 1 นะครับ คนดังๆเลยก็เอาตามนี้เนาะก็คือมีศาสตราจารย์ยอสเซเดนะครับ ซึ่งเป็นนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสนะครับ ศาสตราจารย์ยอสเซเดเนี่ยชำนาญด้านภาษาตะวันออกเนาะแล้วก็มีศาสตราจารย์ฉ่ำทองคำวานนะครับศาสตราจารย์ดรประเสริฐ ณ นครนะครับ หรืออาจารย์ปู่นะครับ ซึ่งอาจารย์ปู่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แล้วก็ศาสตราจารย์หม่อมเจ้า สุภัทรดิศ ดิศกุลนะครับ เนื้อความที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่1เนี่ยถ้าเราจะแบ่งจากตัวเนื้อหาเนาะเราก็แบ่งได้เป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับ อันนี้คือพวกเราแบ่งกันเองเนาะไม่ใช่ว่าคนในโบราณแบ่งนะครับ ก็คือว่าตอนที่1เนี่ยก็เป็นอัตชีวประวัตินะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวส่วนตัวที่พ่อขุนรามคำแหงจารึกขึ้นเองนะครับ ก็18บรรทัดแรกเนาะ คราวนี้ตั้งแต่บรรทัด18นั่นแหละเนาะเพราะบรรทัดที่18มีนิดเดียวไงเนาะข้อความที่เหลือนะในบรรทัดเดียวกันนะคนรุ่นต่อมาสมัยหลังเนี่ยเขาก็จะมาจารึกต่อเลย ก็เป็นคนในยุคสุโขทัยด้วยกันนั่นแหละนะครับ ก็มาเขียนข้อความต่อจนครบนะครับ ดังนั้นเนี่ย18บรรทัดแรกเนี่ยคำสรรพนามจึงใช้คำว่ากู แต่หลังจากนั้นเนี่ยสรรพนามจึงใช้คำว่า พระรามคำแหงบ้างพ่อขุนรามคำแหงบ้างทำนองนี้เป็นต้นนะครับ นั่นแสดงว่าใช้เป็นสรรพนามบุรุษที่3ไปแล้วเนาะพูดถึงคนอื่นเนาะแต่ในตอนแรกใช้คำว่ากูแสดงว่าเป็นตัวเราเองเขียนนะครับ ดังนั้นทวนอีกทีเนาะถ้าแบ่งเป็น3ตอนนะครับ ตอนที่1ก็คือชีวประวัติของพ่อขุนรามคำแหงเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการบันทึกเหตุการณ์สภาพบ้านเมือง แล้วก็กล่าวถึงการสร้างลายสือไทย ต่อมานะครับก็จะเป็นการยอพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหง แล้วก็กล่าวถึงอาณาเขตของเมืองสุโขทัย ทำนองนี้เป็นต้นนะครับเนาะเราจึงสามารถแบ่งได้เป็น3ตอนหลักๆนะครับ มันมีข้อประเด็นถกเถียงด้วยนะครับว่าศิลาจารึกหลักที่1เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ มีคนจุดประเด็นขึ้นมาว่าของปลอมแน่นอน คนทำปลอมก็รัชกาลที่4นั่นแหละทำปลอมขึ้นมาเอง เพื่อสร้างความชอบธรรม ให้ตัวเองนั้นได้ครองแผ่นดินโดย ปกติสุขอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งครูอ่านข้อความในศิลาจารึกหลักที่1แล้วครูก็งงนะครับ ว่าข้อความเหล่านั้นเนี่ยมันช่วยให้รัชกาลที่4เนี่ยครองบ้านครองเมืองได้อย่างชอบธรรมตรงไหนนะครับ ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวตรงไหนเลย คนที่แสดงความคิดเห็นว่า หลักศิลาจารึกหลักที่1โดนปลอมเนาะโดย รัชกาลที่4นะครับ ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.พิริยะไกรฤกษ์นะครับ ครูไม่ได้ค้นนะว่าในตอนหลังอาจารย์ท่านได้เป็นศาสตราจารย์หรือยังนะครับ แต่ว่าท่านสอนอยู่ที่คณะศิลปกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ คราวนี้พอมีคนถกเถียงกันมากเข้าเนี่ยในที่สุดเนี่ย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ ก็เลยเสนอว่า งั้นเราก็พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยไม่ดีกว่าหรือ ว่าศิลาจารึกหลักนี้มันสร้างขึ้นมาแต่ก่อนหรือมันเพิ่งมาสร้างใหม่กันแน่ ใช้หลักวิทยาศาสตร์ศึกษาเลย สิ้นเรื่องกันไปให้รู้กันเลยเป้งๆมานะครับ ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์และก็นักโบราณคดีนะครับ ก็เลยเอาศิลาจารึกหลักที่1เนี่ยมาเทียบเคียงกันกับศิลาจารึกหลักอื่น ซึ่งทำจากหินทรายแป้งด้วยกัน แล้วก็ถือกันว่าเป็นศิลาจารึกในยุคสมัยเดียวกัน เนาะก็คือศิลาจารึกวัดพระบรมธาตุนครชุมเมืองกำแพงเพชรนะครับหรือศิลาจารึกหลักที่3นะครับ แล้วก็ศิลาจารึกวัดมหาธาตุนะครับ พระเดชมันนะคือศิลาบาทเนาะแล้วก็จารึกชีผ้าขาวหรือที่ปัจจุบันเป็นชีปะขาวนั่นแหละเนาะเอามาเปรียบเทียบกันครับ ก็ได้ความว่า ผิวของหินเนี่ย ที่จารึกเนี่ย มีลักษณะการสึกกร่อนการอะไรต่อมีอะไรอันนี้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เราไม่รู้หรอกเนาะถ้าอยากรู้ก็อ่านในที่ครูทำมาให้ก็แล้วกันเนาะเนี่ยเอาง่ายๆก็คือว่ามันสึกกร่อนใกล้เคียงกันมากจนเราสามารถสรุปได้ แน่ๆครับว่า มันสร้างจากยุคเดียวกันในเวลาที่ไล่เลี่ยกันครับเวลาไล่เลี่ยกันไม่ใช่ห่างกัน3ชั่วโมงไม่ใช่นะมันอาจจะห่างกัน10ปี20ปีหรือ30ปีอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้ห่างกันขนาดเป็น 400-500 ปีแน่นอนครับ เนาะ มันไม่ใช่หินที่โดนขัดเรียบไว้ตอนสุโขทัยแล้วพอตอนรัตนโกสินทร์แล้วแอบมาแกะเงี้ยเป็นไปไม่ได้ครับ คราวนี้มาดูเกี่ยวกับหลักอื่นบ้างเนาะนะครับถ้าหลักที่3เนี่ยก็เป็นหลักที่จารึกด้วยอักษรไทยสุโขทัยเหมือนกันเลยนะครับกับหลักที่1เนาะคราวนี้คนที่ค้นพบศิลาจารึกหลักที่3นะครับก็คือกรมดำรงนะครับพบที่วัดพระบรมธาตุตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับเห็นไหมก็ห่างกันหลายโลอยู่นะจากสุโขทัยเป็นกำแพงเพชรนะครับเจอเมื่อปี 2464 นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับศิลาจารึกนะครับ ซึ่งจารึกด้วยอักษรไทยสุโขทัยเหมือนกันเนี่ย เท่าที่ดูจากข้อมูลในฐานข้อมูลของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรที่ตลิ่งชันนะครับมีมากถึง100หลักเลยนะครับนั่นแสดงว่าไม่ใช่หลักที่1หลักเดียวแน่ๆครับที่จารึกด้วยอักษรไทยสุโขทัยครับแต่มันมีอีกร่วมร้อยครับที่จารึกด้วยอักษรแบบเดียวกันนะครับ ข้อความ ของด้านที่1เนี่ยข้อความนี้นะครับตั้งแต่พูดถึงพ่อขุนศรีพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตนะครับไปจนถึงรบชนะขุนสามชนอันนี้ครูไม่อธิบายซ้ำนะครับถ้าใครจะดูซ้ำไปดูได้จากคลิปที่แล้วนะครับ หน้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจาก โทษทีหลังจากที่ รบชนะแล้วนะครับก็มาพูดถึงว่าแล้วดูแลพ่อแม่ยังไงดูแลพี่ชายยังไงแล้วก็ได้ครองเมืองตอนไหนอันนี้ก็พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเช่นเดียวกันดังนั้นไม่พูดซ้ำนะครับ คราวนี้ข้อความต่อมาของด้านที่1ครับอันนี้ถ้ามองในแง่หนึ่งเนาะอย่างเช่น เรื่องความประหยัดเนี่ย เวลาเขาสลักเนี่ย บรรทัดที่1ถึง18แต่บรรทัดที่18เนี่ยถ้าครูจำไม่ผิดมันจะมีแค่มอม้าหรือลอลิงกับมอม้าน่าจะมอม้ามากกว่าเนาะติดมาแค่ตัวเดียวเองเนาะในบรรทัดที่18นะครับดังนั้นตั้งแต่ข้อความนี้ครับเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย มันก็อยู่ในบรรทัดที่18นั่นแหละคือคนรุ่นหลังเนี่ยก็สลักต่อกันมาเลยครับดังนั้นถ้ามองในแง่ความประหยัดไงครูมองว่า ถ้าเทียบกับกระดาษเนาะใช้กระดาษคุ้มครับ อย่างบางคนเงี้ยเวลาปริ้นกระดาษปัจจุบันเห็นไหมล่ะปริ้นหน้าเดียวอีกหน้าหนึ่งก็ยังใช้ได้ไม่ปริ้นปล่อยว่างไว้เงี้ยเนาะเปลืองกระดาษนะครับดังนั้นเราก็พยายามช่วยกันประหยัดนะครับมองในแง่ของศิลาจารึกเนาะเขาก็สลักต่อกันไปเลยนะครับ ในนี้เราก็พูดถึงภาพกว้างๆก่อนว่าในตอนยุคสุโขทัยโทษในตอนยุค ที่พ่อขุนรามคำแหง ครองราชสมบัติอยู่เนี่ยเมืองสุโขทัยก็อุดมสมบูรณ์ดีนะซึ่งครูคิดว่าไม่ใช่อุดมสมบูรณ์แค่ช่วงนั้นหรอกเนาะคงอุดมสมบูรณ์มาตลอดแหละนะครับเนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับข้าวคือข้าวเนาะข้าวก็คือข้าวนะครับ คราวนี้ พ่อขุนรามเองก็ไม่เก็บภาษีด้วยนะเนาะบอกเอาจากกอบครับก็คือไม่เก็บภาษีที่เรียกว่าจังกอบนั่นแสดงว่ายุคก่อนนั้นมีการเรียกเก็บภาษีจังกอบเป็นปกติ แล้วก็มายกเลิกไม่เก็บในตอนสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ เราอาจจะมองอีกแง่หนึ่งว่าบ้านเมืองตอนนั้นมีตังเยอะแล้วหรือไม่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัง จึงไม่ได้เก็บภาษีเนาะมองได้ทำนองนี้นะครับอันนี้คือการตีความเนาะแต่ถ้าเป็นจากข้อความเฉยๆเนี่ยท่านบอกแค่ว่าท่านไม่ได้เก็บภาษีแค่นั้นเองนะครับแต่ท่านไม่ได้บอกว่าท่านรวยหรือท่านไม่รวยนะดังนั้นที่เหลือนี่เกิดจากการตีความของคนรุ่นหลังนะครับแล้วก็ให้อิสระเสรีมากนะครับก็คือว่า ใครอยากจะค้าขายอะไรก็ตามสบายเลยเนาะจะค้าช้างค้าม้าค้างัวค้าเป็ดค้าไก่ค้า ไข่ไก่ไข่เป็ด จะค้าเงินค้าทองเอาตามสบายเนาะคราวนี้ก็พูดถึงเรื่อง เนี่ยตั้งแต่แถวๆนี้เนาะพูดถึงเรื่องการ ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็พินัยกรรมเนาะก็คือถ้าพ่อตายแม่ตายเนาะมรดกก็ตกอยู่แก่ลูกนะครับเหย้าเรือนเหย้าเรือนคำว่าเหย้าปัจจุบันก็เขียนเป็นหอยอเอาเหยาเหยาโทเหย้าเนาะ นะครับพวกเหย้าเรือนทั้งหลายลูกเมีย ยุ้งข้าวไพร่ฟ้าข้าไทยต้นผลไม้รากไม้ทั้งหลายที่ปลูกไว้สร้างไว้ก็ยกให้ลูกทั้งหมดแหละเนาะ ก็เอาง่ายๆพ่อตายสมบัติทั้งหมดก็ได้แก่ลูกนะครับไม่มีรายการว่าหากเป็นภาษีมรดกเก็บไว้อย่างเงี้ยไม่มีนะครับแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน มีเรื่องโต้เถียงขัดแย้งกัน มาให้ท่านตัดสินความท่านก็ตัดสินไปโดยยุติธรรมนะครับ บอกเข้าผู้ลักบอกมักผู้ซ่อนนะครับก็คือไม่เข้าข้างใครเนาะไม่ได้เข้าข้างคนไม่ดีนะครับ ในคนในยุคนั้นนะครับเวลาเห็นเข้าของเงินทอง เห็นทรัพย์สินของคนอื่นก็ไม่ค่อยมีใครจะละโมบโลภมากอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขาไม่มีใครอยากจะไปแย่งชิงทรัพย์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีก็คงมีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คงไม่ได้ทำกับเรื่องราวในคนยุคปัจจุบันเนาะ ถ้าใครจะเดินทางไปไหนใคร ขาดเหลืออะไรมาขอท่านก็ให้นะครับ แล้วก็ที่ประตูนะครับประตูเมืองประตูวังก็เรียกไปถูกเนาะก็มีกระดิ่งเนาะเนี่ยมีกระดึงเนี่ยก็คือมีกระดิ่งนะครับแขวนไว้นะครับถ้าใครมีถ้อยมีความมีเรื่องมีราวอะไรกันก็มาสั่นกระดิ่งอันนี้แหละ เพราะขุนรามคำแหงท่านก็จะเมื่อท่านได้ยินแล้วเนี่ยท่านก็จะเรียกมาสอบถามเนาะแล้วก็จะตัดสินไปตามที่สมควรจะตัดสินนะครับดังนั้นเนี่ย พวกไพร่บ้านพลเมืองในกรุงสุโขทัยเนี่ยจึงมีความสุขชื่นชมกันมากนะครับ คราวนี้และเมืองสุโขทัยเนี่ยก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะมีป่าหมากป่าพลูหมากแปลว่าผลไม้จำไม่ดีนะหมากแปลว่าผลไม้นะครับแปลว่ามีสวนผลไม้เยอะแยะป่าพลูนี่แสดงว่าคนเรากิน คนไทยเรากินหมากกินพลูมากันนานแล้วเนาะนะครับ ป่าพร้าวก็คือมีต้นมะพร้าวป่าลางก็คือหมากลางหมากลางนี่ยังจนใจอยู่นะว่าคือต้นอะไรกันแน่นะครับ หมากม่วงก็คือมะม่วงนะครับในปัจจุบันหมากขามก็คือมะขามนะครับ ถ้าใครสร้างไว้ก็ยกให้คนนั้นแหละนะครับเอาง่ายๆว่าใครปลูกคนนั้นก็ได้นะเนาะ ในกลางเมืองนี่ก็มีน้ำมีบ่อน้ำนะครับน้ำใสใช่น้ำใสเหมือนกับน้ำโขงในฤดูแล้ง ครูก็ไม่เคยเห็นน้ำโขงสุดเด็ดครูก็ตีความเองนะว่าน้ำโขงตอนช่วงน้ำหลากมันคงขุ่นคลักกันเนาะเพราะน้ำหลากมามันลากตะกอนมันก็เยอะไงดังนั้นพอตอนน้ำแล้งน้ำไม่ค่อยหลากไงน้ำก็เลยใสเนาะ คราวนี้มีปัญหาตรงนี้นิดนึงรอบเมืองสุโขทัยนี้ตรีบูรณ์ตรีบูรณ์ปกติก็คือหมายถึงกำแพงซึ่งตรีบูรณ์จะหมายถึงกำแพง3ชั้น ก็เลยมีคนพูดทำนองว่าเนี่ยมันต้องปลอมแน่ๆเลยศิลาจารึกหลักนี้เนี่ยเพราะว่ากำแพงเมืองสุโขทัยกำแพงเมืองเก่าที่ไปรื้อค้นมาหามาขุดเจอมาเจอแค่ชั้นเดียว มันก็ตอบยากอีกว่ากำแพงยุคนั้นมันชั้นเดียวหรือ3ชั้นกันแน่เอามองได้หลายแง่นะอย่างเช่นสมมุติว่า กำแพงมี3ชั้นจริงอย่างที่เขียนไว้ แต่ คนในรุ่นหลังก็ค่อยๆรื้อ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 จนสิ้นฐานกำแพงเหลือแต่กำแพงชั้นในน่ะกำแพงชั้น2ชั้น3รื้อออกหมดแล้วไปสร้างบ้านสร้างเมือง ของตัวเองก็ไม่แน่เนาะก็ตีความได้หรือมองอีกแง่หนึ่งอย่างบางทีเราเคยได้ยินไหมครับว่า ในปัจจุบันนี้ตามวัดตามวาเนี่ยกำแพงโบสถ์อะไรเงี้ยเราก็ใช้คำว่ากำแพงแก้วแล้วมันสร้างจากแก้วปะล่ะ มันก็ไม่ได้สร้างจากแก้วถูกไหมดังนั้นตรีบูรณ์เองเราก็เลยตอบได้ยากว่าจริงๆแล้วสร้าง3ชั้นจริงหรือเรียกไปงั้นแหละเหมือนก็เรียกกำแพงแก้วของเราอะก็เรียกไปงั้นแหละเนาะก็ไม่ได้สร้างจากแก้วซะหน่อยอันนี้ครูก็ไม่กล้าฟันธงลงไปนะครับว่าน่าจะเป็นทางไหนกันแน่เนาะ แต่เขาบอกว่ากำแพงเนี่ยยาวได้ 3,400 วานะครับแล้วก็คนในเมืองสุโขทัยเนี่ยชอบ ทำทานชอบรักษาศีลนะครับคำว่าถ้วยถ้วยหมายถึงทวยนาครก็คือชาวเมืองเนาะหมายถึงราษฎรทั้งหลายนะครับเนาะ พวกชาวเมืองทั้งหลายนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ ลูกเจ้าลูกนายลูกเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายนะครับต่างก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนากันทุกคนนี่เห็นไหมแสดงว่าอิทธิพลของศาสนาพุทธเข้ามาแล้วพอช่วงเข้าพรรษาก็รักษาศีล ซึ่งก็ไม่แน่อีกว่ารักษาศีลที่ว่าเนี่ยอาจจะมาถึงศีล8หรืออุโบสถศีลก็ได้เนาะหรืออาจจะมาถึงศีล5อันนี้ครูก็ไม่กล้าฟันธงลงไปนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือพอเราพูดรักษาศีลนะก็จะมีทำนองนี้แหละเนาะศีล5ศีล8อุโบสถศีลอุโบสถศีลก็คือศีล8แต่ว่าจะมีความยิ่งยวดต่างกันไปเนาะ คราวนี้พอออกพรรษาแล้วก็กรานกฐิน ช่วงระยะเวลาในการทอดกฐินก็คือ กำหนดไว้ภายใน30วันครับหลังวันออกพรรษาเนาะกำหนดไว้ภายใน30วันนะครับดังนั้นวันสุดท้ายของการจัดงานทอดกฐินได้ก็คือวันลอยกระทงนะครับวันสุดท้ายของการทอดกฐินได้นะคือวันลอยกระทงแต่ไม่ได้แปลว่าวัดจะทอดกฐินทุกวันทั้ง30วันไม่ใช่นะ วัดแต่ละวัดเนี่ยก็กำหนดเลือกทอดวันเดียววันใดวันหนึ่งภายใน30วันนั้นนะครับหลังจากวันออกพรรษาย้ำนะหลังออกพรรษานะครับดังนั้นวันสุดท้ายที่เป็นวันทอดกฐินได้คือวันลอยกระทงครูก็ต้องตั้งสติกลัวพูดผิดจังเลย พอการกฐินเสร็จก็ มีแจกของเนาะเนี่ยมีโปรยทานนะครับปีนึงก็ ยิบยี่แปลว่า2อ่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะพวกนี้ก็กำลังพูดถึงการเล่นการเฉลิมฉลองกันนะครับในตอนที่พ้นจาก การทอดกฐินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า พอ เสร็จจากทอดกฐินแล้วที่ปัจจุบันมีงานลอยกระทงอะเนาะในสุโขทัยเนี่ยก็จะมีงานเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยที่ปรากฏในศิลาจารึกเขาพูดถึงแค่เผาเทียนกับเล่นไฟไม่ได้พูดถึงลอยกระทงเลยนะนั่นจะมีหลายท่านก็ตีความว่าแสดงว่าลอยกระทงไม่น่าจะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในยุคสุโขทัยอ่ะมันต้องเกิดขึ้นในยุคหลังละ คราวนี้งานเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยก็เล่นกันสนุกสนานเนาะเมืองนี้มีเสียงดังจักแตกคือโอ้เสียงดังลั่นสนั่นหวั่นไหวคนคงเฮสนุกสนานกันเหมือนกับอย่างงานลอยกระทงปัจจุบันนั่นแหละเนาะ คราวนี้กลางเมืองสุโขทัยก็มีวิหารมีพระพุทธรูปมีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่พระพุทธรูปอันรามอันรามรามแปลว่าขนาดย่อมลงมาเนาะขนาดย่อมลงมาไม่ใช่อันเล็กนะ รามเอ้ยโทษหลวงใหญ่เนาะคือนี่คือ the biggest นะครับแล้วก็รามนี่คือขนาดกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูมีมหาเถระเนาะ แล้วก็พ่อขุนรามเนี่ยก็มักจะโปรยทานก็คือมักจะถวายทานแก่มหาเถระเป็นประจำนะครับเหล่าสังฆราชปราชญ์ทั้งหลายในเมืองสุโขทัยนี้นะครับทุกคน ล้วนแต่มาจากเมืองนครศรีธรรมราชนะครับแสดงว่า เมืองนครยุคนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่ พระทั้งหลายเชี่ยวชาญพระไตรปิฎกพอสมควรเนาะ ไม่งั้นเนี่ยท่านก็คงไม่อุตส่าห์ กราบนิมนต์ให้เดินทางไปไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันกิโลเนาะขึ้นไปถึงสุโขทัยนะครับ คราวนี้ ในอรัญญิกก็มีพิหารอันใหญ่นะครับมีพระอัฏฐารส มีป่าหมากป่าลางอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะไม่มีปัญหาอันนี้ข้ามไปได้นะครับ เบื้องตีนนอน ทวนอ๋อเดี๋ยวมีคำนี้ดูงามดังอันนี้ แกะดูเหมือนสอเสือแต่คิดว่าจริงๆน่าจะเป็นลอลิงดูงามดั่งแกล้งเนี่ยข้อความมันต่อกันไงเนาะระหว่างด้านที่2กับด้านที่3นะครับดูงามดั่งแกล้งคำว่าแกล้งในภาษาโบราณแปลว่าตั้งใจ จำไว้ดีนะคำว่าแกล้งนะครับภาษาโบราณแปลว่าตั้งใจโอเค เบื้องตีนนอนตีนนอนก็คือทิศใต้ที่ครูบอกไปแล้วเนาะตีน ทิศใต้ของ โทษกูพูดผิดขอโทษขอโทษขอโทษตีนนอนคือทิศเหนือหัวนอนคือทิศใต้กูพูดผิดเอาใหม่เอาใหม่ลบไปเมื่อกี้ลบไปลบไปลบไปตีนนอนคือทิศเหนือ เนาะหัวนอนคือทิศใต้ ด้านทิศเหนือของเมืองสุโขทัยก็มีตลาดมีพระอัจนะมีปราสาทเนาะมีป่าหมากพร้าวป่าก็คือป่ามะพร้าวเนาะป่าหมากลางไม่ใช่หมากลางนะหมากลางมีไร่มีนามีถิ่นฐานบ้านเล็กบ้านใหญ่คราวนี้พอด้านทิศใต้ล่ะก็มีพวกมีกุฏิพระเอาง่ายๆมีกุฏิพระเนาะ มีป่ามะพร้าวป่ามะม่วงป่ามะขามเนาะน้ำโคกมีพระกระพุงนี่แล้วก็ตรงที่พูดถึงผีเทพพยดาในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กับทุกผีในเมืองนั่นแสดงว่า คนไทยยุคนั้นก็ยังนับถือผีแม้จะมี ความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนาเข้ามาแล้วก็ตามนะครับ เชื่อกันว่าถ้าใครไหว้ดีพลีถูกเนี่ย ก็คือบวงสรวงบูชาถูกต้องชอบธรรมนะครับแล้วผีชอบนะครับบ้านเมืองก็จะเป็นปกติดีเนาะถ้าไหว้ไม่ดีผีไม่ถูกก็คือไปทำผิดจารีตก็เนาะผีก็จะไม่คุ้มไม่เกรงไม่รักษาเนาะ ต่อมานะครับพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ปลูกไม้ตาลขึ้นปลูกไปได้14 ปีก็ให้เอาคดานหินอันนึงนะครับมาตั้งไว้หว่างกลางไม้คดานมาตั้งไว้กลางไม้ตาลนี้นะครับถ้าเขาว่าไว้กลางแสดงว่าน่าจะปลูกอย่างน้อย2ต้นเนาะไม่งั้นคงจะไว้กลางไม่ได้นะครับ ต้นเดียวได้ไหมไม่รู้เหมือนกันเราก็ตอบยากเนาะเพราะว่าต้นตาลก็ไม่เหลือแล้วในตอนนั้นนะต้นตาลต้นนั้นนะไม่เหลือแล้วแต่ว่าคดานยังอยู่คราวนี้ พอถึงวันพระวันโกนอะไรก็ตามนะครับ ท่านก็จะนิมนต์ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนะครับมาแสดงธรรมเนาะก็คือนั่งบนคดานหินนี่แหละแล้วก็มาแสดงธรรม นะครับ กระดานหินนี้ชื่อมนังศิลาบาทนะครับมนังศิลาบาท ข้อความต่อมานะครับ ท่านก็พูดถึงว่า เหตุการณ์สำคัญตอนนี้ที่น่าสนใจนะครับในศักราช 1207 นะครับได้ให้ขุดเอาพระธาตุออกมาการขุดเอาพระธาตุออกมานั่นเป็นตัวบอกว่าคนไทยแต่โบราณเวลาที่เราจะ ทำสถูปทำเจดีย์ก็ตามเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย เราไม่ได้ว่าสร้างเจดีย์ขึ้นมาก่อนแล้วเอาพระบรมสารีริกธาตุไปไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งของเจดีย์แต่เราใช้วิธีขุดดินก่อนแล้วฝังเอาไว้พอขุดดินฝังเอาไว้ใต้ดินเลยแล้วก็ถ้าใครจะบูชาพระธาตุอย่างไรก็เอาของมีค่าทั้งหลายของตัวเองใส่ลงไปในหลุมที่ขุดพร้อมฝังกันนั่นแหละแล้วจึงสร้างเจดีย์ครอบทับเอาไว้ ดังนั้นอย่างเจดีย์พระธาตุบางเจดีย์ในเมืองไทยนะครับที่ เกิดเหตุถล่มลงมานะครับพระบรมสารีริกธาตุจึงไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าก็อยู่ใต้ดินอยู่แล้วนะครับก็แค่สร้างเจดีย์ใหม่ครอบทับอีกรอบก็แค่นั้นเองนะครับ พระธาตุเนี่ยพอเอาขึ้นมาบูชาเสร็จเนาะขุดขึ้นมาบูชาเสร็จก็เอาลงฝังกลางเมืองแล้วก็ก่อพระเจดีย์เนาะแสดงก็ก่อทับใหม่อีกรอบนะครับ3เข้าจึงแล้วก็คือ3ปีจึงแล้วเสร็จนะครับเมื่อก่อนลายสือไทยนี่ไม่มีนะครับแล้วก็ปี1205มะแมศกก็คือปีมะแมเนาะพ่อขุนรามคำแหงก็เลย ประดิษฐ์ลายสือไทยนี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้นะครับท่านบอกว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยไม่ได้เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับ ไม่ได้ข่มเหงรังแกนะครับ แต่ว่าคนในเมืองเนี่ยต่างก็รู้กันดีว่าพ่อขุนรามคำแหงนั้นน่ะเป็นคนดีเป็นคนที่มีความรู้มากนะครับเป็นคนกล้าหาญ นะครับ จะหาคนที่มีความรู้ความสามารถเสมอด้วยพ่อขุนรามคำแหงนั้นยากมากนะครับสามารถปราบข้าศึกศัตรู ได้โดยง่ายนี้ด้านตรงนี้ก็พูดถึงว่าอาณาเขตของเมืองสุโขทัยแผ่ไปถึงไหนบ้างทำนองนี้เป็นต้นอันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับเบื้องตีนนอนทิศเหนือเนาะเมื่อกี้คุณพูดผิดไปแล้วอันนี้พี่พูดถูกแล้วเนาะเบื้องตีนนอนคือทิศเหนือนะครับทิศเหนือไปจดเมืองแพร่เมืองม่าน เมืองนอนหนูไม่รู้เมืองอะไรเนาะ อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้แหละเนาะไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดเก็บคะแนนอีกรอบนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาคราวที่แล้วนะครับ ถ้าไม่แน่ใจ ดูคลิปนี้อีกรอบนะครับ จะได้ทำแบบฝึกหัดถูกนะครับ เพราะว่าเวลาครูถามครูไม่ได้ถามอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครูก็ถามจากไอ้ที่ครูพูดได้แหละเนาะอะไรที่ครูพูดเหมือนข้ามๆไปก็ไม่ต้องสนใจมากครับทำนอง เดียวกันเนาะทำนองนั้นแหละนะครับอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดี